ลงทุนTime ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาอัปเดตหุ้น LH ที่ครึ่งปีแรก รายได้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรสุทธิลดลงเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เป็นผลการดำเนินงานแบบประคองตัว แต่ว่าใครถือหุ้นในต้นทุนที่สูงก็น่าจะรู้สึกอึดอัดมากครับ อี พี นี้จึงชวนมาอัปเดตข้อมูลกัน ทั้งงบกำไรขาดทุน มุมมองของโบรกเกอร์ การวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ และช่วงท้ายมาดูโอกาสและความเสี่ยงกันครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์เปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุย หรือสมัครสมาชิกเลี้ยงกาแฟ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนแรกเรามาเช็คผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกของปี หกแปด กันก่อนครับ LH มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นการเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด นะครับ โดยมีรายได้รวมมาจาก สอง ส่วนด้วยกันก็คือ รายได้ส่วนที่ หนึ่ง เป็นการขายที่อยู่อาศัย ลดลงไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง LH มีสัดส่วนจากการขายบ้านเดี่ยวมากที่สุดถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และครึ่งปีมานี้ตลาดบ้านแนวราบซบเซาหนักมากนะครับ จึงทำให้มียอดขายลดลงมาก และสำหรับรายได้ส่วนที่สองก็คือ ค่าเช่าและบริการ ลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจาก LH ขายทรัพย์บางส่วนเข้ากอง Trust อย่าง Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา จึงทำให้รายได้ค่าเช่าที่ได้ประจำหายไปครับ นอกจากนี้นะครับ ยังได้รับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม อย่างเช่น Home Pro Q House และบริษัทอื่นๆ รวมแล้วลดลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ ลองมาดูค่าใช้จ่ายกันบ้างครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร รวมกันแล้ว ลดลงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายทางการเงินที่เพิ่มขึ้นกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยทาง LH บอกว่ามีการกู้ยืมเงินระยะยาวที่เพิ่มขึ้นครับ จากข้อมูลงบกำไรขาดทุน ยอดขายค่าเช่า และส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมลดลง และมีค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น แต่ว่า LH ได้ควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารให้ลดลงอย่างเหมาะสม จึงช่วยประคองกำไรสุทธิให้อยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท ลดลงไปเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถือว่ามีกำไรสุทธิที่ทรงตัวเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด ครับ มาดูอัตราส่วนทางด้านการเงินกันบ้างครับ สำหรับครึ่งปีแรกปี หกแปด LH มี สอง ตัวเลขที่น่ากังวลนะครับ ก็คือ อาร์ โอ เอ ผลตอบแทนจากการใช้สินทรัพย์ และ อาร์ โอ อี ผลตอบแทนจากการใช้เงินลงทุน ลดลงมาอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงการใช้สินทรัพย์และเงินทุนมีประสิทธิภาพที่ลดลงมาก ส่วนอัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด ก็ถือว่ามีการควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่ดีขึ้น ส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งปี หกเจ็ด แต่ก็ถือว่ายังสูงเมื่อเทียบกับปี หกหก ครับ ถ้าดูตัวเลขตรงนี้ ผมมองว่า LH พยายามประคองตัวให้ผ่านช่วงอสังหาซบเซาไปให้ได้ มากกว่าจะเร่งสร้างการเติบโตครับ มาดูข้อมูลสถิติที่สำคัญทางด้านราคาหุ้นกันบ้าง ต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี หกแปด ราคาหุ้นลงลึกไปอยู่ที่ สามบาทสิบแปด สตางค์เลยนะครับ ถ้าดูข้อมูลณวันที่ สิบแปด กันยายนปี หกแปด ราคาหุ้นอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบหก สตางค์ เป็นการปรับขึ้นมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ยังถือว่าราคาหุ้นยังต่ำเมื่อเทียบกับสิ้นปี หกหก และ หกเจ็ด แล้วก็กดค่า พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เท่าครับ ส่วนค่า พี อี เวลาคืนทุน ดีดขึ้นมาเกือบ สิบ เท่า แสดงว่าตลาดมองว่าราคาหุ้น LH ตอนนี้ก็ยังแพง เมื่อเทียบกับการเติบโตที่ชะลอตัวลง ส่วนนักลงทุนที่ยังถือหุ้นไว้อยู่นะครับ ก็อาจจะมองถึงเงินปันผลในอัตราที่สูง มากกว่าการมองถึงการเติบโตในระยะ หกถึงสิบแปด เดือนครับ ลองมาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ ช่วงที่ผมทำข้อมูลมีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก สิบเอ็ด โบรกเกอร์ มีเพียง สาม โบรกเกอร์เท่านั้นที่แนะนำซื้อ มี เจ็ด โบรกเกอร์แนะนำถือ แล้วก็มี หนึ่ง โบรกเกอร์แนะนำขายครับ และตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หกแปด เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์ เท่ากับราคาเป้าหมายเฉลี่ยของโบรกเกอร์เลยครับ ถ้าลองใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด สามบาทห้าสิบ สตางค์ จะมี downside ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนโบรกเกอร์ที่ให้ราคาเป้าหมายสูงสุด ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ เป็นบทวิเคราะห์ที่ออกมานานแล้ว ก็ไม่ขอหยิบมาคำนวณนะครับ ในภาพรวมก็แสดงว่าราคาหุ้นปัจจุบันใกล้เคียงกับราคาเป้าหมายแล้วนะครับ สำหรับความเห็นของโบรกเกอร์ที่แนะนำถือและขายนะครับ โบรกเกอร์ในกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าปี หกแปด ทั้งปี ทั้งยอดขายและค่าเช่าจะลดลงเมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด โดยครึ่งปีหลังของปี หกแปด LH จะมีการเปิดโครงการใหม่เพียงแค่ หนึ่ง โครงการเท่านั้น และจะมีการรับรู้กำไรพิเศษจากการขาย Service Apartment ในสหรัฐเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง ก็จะช่วยประคองกำไรเอาไว้ได้ แต่ก็ไม่โดดเด่นนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่ง รวมทั้งยังมองว่าแผนธุรกิจของ LH ยังขาดความชัดเจน จึงแนะนำถือและขายครับ ส่วนโบรกเกอร์ที่แนะนำให้ซื้อ ซึ่งมีเพียงแค่ สาม รายเท่านั้น มองว่าราคาหุ้นมีมูลค่าที่ยังต่ำ โดยมีความคาดหวังเชิงบวกต่อการลดดอกเบี้ยนโยบายในอนาคต ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายบ้านได้มากขึ้นครับ คราวนี้เรามาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม กันบ้างครับ Deepscope ให้คะแนนปัจจัยพื้นฐาน ห้าสิบสี่ คะแนน ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากมองว่ามีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ ส่วนทางด้านเทคนิคให้คะแนนสูงถึง เก้าสิบเอ็ด คะแนน เนื่องจากมีสัญญาณแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนมาก จากราคาหุ้นที่ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้น กลางและยาว โดยสรุปตรงนี้นะครับ ก็คือพื้นฐานยังไม่ดี แต่มีสัญญาณการเก็งกำไรเข้ามาครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์ด้วยระบบ เอ ไอ แบบเร็วๆ ที่สามารถนำมาประกอบการตัดสินใจได้ดีอีกรูปแบบหนึ่งครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจนะครับก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจทุกๆวัน Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นำเสนอหุ้นที่น่าสนใจหลายๆมุมมอง ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้งานฟรีได้นะครับ แต่ถ้าสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม ก็สามารถสมัครแพ็กเกจแบบ หนึ่ง ปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ และเพื่อความสะดวกผมได้ลงรายละเอียดไว้ใน description เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ครับ ช่วงสุดท้ายมาสรุปข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ LH กันครับ โดยผมจะขอใช้ข้อมูลผลงานครึ่งปีแรกของปี หกแปด ของหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทยมาเทียบกัน เพื่อให้เห็นศักยภาพในการแข่งขันของ LH ครับ จุดเด่นที่สำคัญของ LH เลยนะครับก็คือ มีกำไรสุทธิสูงถึง สองพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท ซึ่งลดลงไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รวมทั้งยังสามารถทำอัตรากำไรสุทธิได้ถึง ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ครับ โดยเป็นผลมาจากการที่ LH มีความแข็งแกร่งในตลาดบ้านเดี่ยวระดับกลางถึงบน เนื่องจากลูกค้าในกลุ่มนี้มีกำลังซื้อสูง และพร้อมที่จะจ่ายเพื่อให้ได้บ้านที่มีคุณภาพและทำเลที่ดี แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่ซบเซาก็ตาม ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า LH สามารถควบคุมต้นทุนและเลือกพัฒนาโครงการที่สร้างอัตรากำไรได้ดีมากครับ ส่วนในด้านลบของ LH นะครับก็คือ รายได้รวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ลดลงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งสำคัญอย่าง เอ พี ทำให้มีสัญญาณว่าถ้า LH ยังบริหารจัดการแบบระมัดระวังมากเกินไป อาจจะเสี่ยงสูญเสียส่วนแบ่งตลาดและลูกค้าบางกลุ่มไปได้อีกในอนาคตครับ คราวนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้างครับ แนวโน้มที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตก็คือ การลดดอกเบี้ยนโยบาย และภาครัฐจะออกมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ภาคอสังหาของไทยกลับมาฟื้นตัวได้ รวมทั้งยังมีข้อมูลว่าตลาดบ้านเดี่ยวของไทยยังคงเติบโตได้ดี โดยเฉพาะบ้านเดี่ยวระดับบน ที่คาดว่าจะโตเฉลี่ยปีละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ จากข้อมูลตรงนี้ผมมองภาพรวมใน หกถึงสิบแปด เดือนข้างหน้า ก็ถือว่ามีปัจจัยบวกมากกว่าปัจจัยลบครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ LH จะต้องดำเนินกลยุทธ์เชิงรุกมากขึ้นกว่านี้ ทำการเร่งระบายสต็อกอย่างสมเหตุสมผล เปิดตัวโครงการใหม่ในทำเลที่ใช่ และทำการตลาดให้ตรงกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อได้มากขึ้น ถ้าทำได้จริงก็จะช่วยทำให้หุ้น LH กลับมาเป็นที่น่าสนใจได้อีกครั้งครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเกี่ยวกับหุ้น LH ยังไงกันบ้าง ลองแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนแวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนTime ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ